รัชดาเข้าไปจอดข้างในเลย เออ อันนี้สีดา สีดาแต่มันเป็นพันธุ์สีส้ม นะกรอบเก็บเลยเก็บเลย ลูกสีเนี่ยสดๆเนี่ยเอาเลย
นี่นี่นี่สีแดงสีแดง
คุณ
เดี๋ยวเช็ดตูดก่อน
นี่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 
ตตอนที่จะทานเลยโอ้โหพูดอีกแล้วโอ้โหเสียอร่อยปะกรอบน่านเห็นไหมดูลักษณะกรอบจริง ๆ อ่ะตอนนี้นะคะ อันนี้เข้ามาเป็นแผนกชิมนะ เชลไม่เคยชิม
ไม่ไม่ต้องล้าง
ไม่ต้องล้างนะคะ ดูดิดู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 นะคะปลอดสารนะคะ
พอสารจะมีดิน
ข้ามมาเพราะทุกอย่างอยู่ในตัวเราหมดแล้ว อ่ะมาท่านท่านดูเดินท่านเดินข้ามมาอูชุดไม่เข้ากับสวนเลยนะคะยูทูบเบอร์ก็กุ้มใจ <laughs> อ่ะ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 เช็ดอร่อยเดี๋ยวจิ้มน้ำจิ้มยิ่งอร่อยกรอบนะคะ
ต้องทำไอ้นี่
ตอนนี้นะ
โอ้โห
โอ้โหผู้เยี่ยมชมร้องโอ้โห
โอ้โห
แดงทั้งเมืองเลยนะอ้ายมันกิ้งมาแล้วดูดูเอาเหลืองๆส้มๆอ่ะใช้ได้แล้วถ้าเนี่ย
อุ้ยตายแล้ว
ถ้ามันไม่เปื้อนดินทานได้เลย
อุ้ยลูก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 
โอ้กิ้ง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 อืมดูนะคะ
อุ้ยสวยเยอะนะ
อืมอืมไหนไหนแบมือสินั่นน่ะน่ะเห็นไหมเออทั้งคน
มะเขือเหลืองค่ะแต่ยังไม่เหลือง
โอเค ดูนะคะ ดูนะคะ อันนี้อ่ะอ่ะอ่ะล้นมือแล้วล้นมือ โอ้โห
โอ้โห
เห็นไหม นู่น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 
อื้อหือ
เหลือง อันนี้มันเป็นพันธุ์สีส้มนะไม่ได้แดงแต่กรอบแล้วเหนียวนะคะ
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะไปทานกับน้ำจิ้ม เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไปก่อนโอเคไปนะ
เอาไปเชื่อม
เอาอะไรไปเชื่อม
เอามะเขือเทศไปเชื่อมสุดยอดเลย
ตรงไหนละมะตรงไหนมะเขือเทศ ดูสินี่
นี่ไงเก็บเก็บเก็บให้หนูอันลูกหนึง
โอ้โหเด็กมาเก็บมา อ่ะเอาดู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 โอ้โห
เนื้อมันจะเยอะเนี่ย
โอ้โหอ่ะ
เสียงเนอะชิปเป้งเลย
อืมเฮ้ยโอเค อ่ะวันนี้วันนี้ก็พบกันโดยไม่ได้นัดหมายนะคะ
ติดประชุม
เออ อ่าคนนี้ก็ติดประชุมอ่ะค่ะ
ประชุมที่โรงเรียน
อันนี้ดู
โทรหนูโทรฟ้องก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวล้างก่อนล้างก่อน ล้างก่อนล้างก่อน ดูดูปลาบ่อปลานะคะ เนี่ย เมื่อกี้ คุณครูเขาไปเก็บผักบุ้งมาคุณดูปลาน่ะ อืมอ่ะวันนี้นะคะ อันนี้คนคนบ้านอยู่ไหนคะคนสวยๆในบ้านอยู่ไหนคะ
อยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพโอ้กรุงเทพเดินมาเกลือกรุงเทพเดินมาเกลือ
เทพกะ
วันนี้มาเก็บมะเขือ้เทศ
เทพกะ อู สด
เป็นไงสดใหม่จากไร่
ไม่
ดูชุดแล้วกันดูชุดกันเก็บ ดูชุดเก็บแล้วกันว่าเป็นยังไงนะคะ ใครสนใจมาได้เลยนะคะ